เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
กทมนะคะสั่งปิดโรงเรียนในสังกัดวันที่ 4-17 มกราคมวันโควิด -19 ระบาดหนัก Facebook สำนักงานยุทธศาสตร์การศึกษาสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเผยแพร่ประกาศสำนักการศึกษาเรื่องปิดสถานศึกษาชั่วคราวเนื่องจากเหตุพิเศษฉบับที่ 3 โดยมีใจความระบุนะคะว่าตามประกาศสำนักการศึกษาลงวันที่ 23 ธันวาคม 2563 เรื่องปิดสถานศึกษาชั่วคราวเนื่องจากเหตุพิเศษเพิ่มเติมโดยให้ปิดโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2563 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 นั้นเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะประกอบกับพื้นที่กรุงเทพมหานครมีปัจจัยเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคอย่างรวดเร็วดังนั้นเพื่อลดโอกาสในการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครอาศัยอำนาจตามระเบียบกรุงเทพมหานครว่าด้วยการสั่งปิดสถานศึกษาชั่วคราวเนื่องจากเหตุพิเศษพ.ศ. 2541 ข้อ 5 วงเล็บ 3 จึงให้ปิดโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 17 มกราคม 2564 จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงค่ะทางนี้นะคะให้โรงเรียนจัดเตรียมแผนการเรียนการสอนชดเชยในภายหลังค่ะ ขณะที่บขส.เผยนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ฉุดยอดผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะมียอดคืนตั๋วพุ่งถึง 8 ล้านบาท นายมาโนชสายชูโตรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายธุรกิจเดินรถรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.กล่าวค่ะว่าเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะบขส.ได้จัดรถโดยสารทั้งรถบขส.รถร่วมและรถตู้นะคะอำนวยความสะดวกผู้โดยสารกลับต่างจังหวัดเที่ยวไปจำนวน 3,221 เที่ยวรองรับผู้โดยสารที่ใช้บริการสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพก็คือสถานีจตุจักรถนนบรมราชชนนีและเอกมัยนะคะจำนวน 37,194 คนค่ะส่วนการเดินทางขาเข้ากรุงเทพมหานครเที่ยวกลับนะคะบขส.ได้จัดรถโดยสารจำนวน 3,299 เที่ยวรองรับผู้โดยสารเดินทางจำนวน 34,877 คนค่ะทางนี้ข้อมูลการเดินทางของผู้โดยสารระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคม 2563 รวม 3 วันนะคะก็พบว่ามีผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนาเที่ยวไปจำนวน 147,093 คนและเดินทางเข้ากรุงเทพเที่ยวกลับค่ะจำนวน 17,578 คนด้วยกันซึ่งการเดินทางลดลงค่ะเมื่อเทียบกับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะและตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะมีผู้โดยสารขอคืนตั๋วรถบขส.รวมเป็นเงินกว่า8ล้านบาทแล้วอย่างไรก็ตามค่ะบขส.ได้ปฏิบัติตามนโยบายในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงคมนาคมอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะแล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคด้วยค่ะ ปิดท้ายที่เกิดเหตุคนร้ายนะคะดักยิงตำรวจตชด.443 เสียชีวิตค่ะที่เกิดเหตุ1รายขณะเดินทางกลับบ้านพักค่ะ พันตำรวจเอกจิรวัฒน์ดูดิงผู้กำกับการทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนะคะรับแจ้งเหตุคนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดค่ะยิงตำรวจกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่443บริเวณรอยต่อหมู่ที่5จาเราะบองงอนะคะทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีค่ะจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายสามารถแซะอามาอยู่บ้านเลขที่ 80/84 ตำบลสะเตงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานอนเสียชีวิตใต้รถจักรยานยนต์ค่ะโดยถูกยิงบริเวณลำตัวนะคะพบแผลถูกยิงบริเวณศีรษะและลำตัวจึงนำส่งโรงพยาบาลทุ่งยางแดงค่ะจากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด 9 มม.จำนวน 2 ปลอกและพบเศษทองแดงหัวกระสุนจำนวน 1 ชิ้นเจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการหาตัวคนร้ายต่อไปค่ะทั้งนี้จากการสอบสวนทราบว่าเหตุเกิดขณะที่ผู้ตายกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านพักระหว่างทางได้มีคนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนใช้อาวุธปืนนะคะ ยิงใส่ก่อนที่จะหลบหนีส่วนประเด็นและสาเหตุเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนและสืบสวนค่ะ จบการเสนอข่าว 15:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.